หนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสถาปนิกหนุ่มผู้บ้างาน เขาเนี่ยทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการทำงานครับจนไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้พบกับรีโมทพิเศษครับที่สามารถหยุดเวลาหรือว่ากรอเวลาไปอนาคตได้ เขาเนี่ยก็เลยใช้รีโมทนั้นนะครับเร่งความเร็วของเวลาเพื่อไปในอนาคต เพื่อจะได้พบกับความสำเร็จที่เร็วขึ้น แต่ก็ทำให้เขาเนี่ยต้องพบว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขาต้องสูญเสียความสุขที่แท้จริงครับรวมไปถึงการสูญเสียคนที่เขารักไปด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่องคลิกรีโมทรักข้ามเวลา หนังเนี่ยก็ได้เริ่มมาที่ไมเคิลนิวแมนครับพระเอกของเรื่องนี้ เขากำลังนอนหลับอย่างสบายบนโซฟา เขาเนี่ยเป็นสถาปนิกที่ขยันมากครับ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยบ้างาน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับคนในครอบครัวเนี่ยแย่ลง และยิ่งเคลวินโอดอยเด็กข้างบ้านเนี่ยมันชอบมาโชว์อวดรวยใส่ลูกของเขา โอ้โห พ่อดูดิ บ้านของเคลวินเนี่ยเขามีรีโมทอเนกประสงค์ใช้ด้วย มีรีโมทเดียวกดได้ทุกอย่าง สั่งงานในบ้านให้ทุกอย่างเลย มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องยิ่งขยันทำงานเพิ่มขึ้นครับ เพื่อจะทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มันก็ดูเหมือนว่าทุกคนในครอบครัวเนี่ยจะไม่ต้องการให้เขาทำแบบนั้นเลยนะครับ ทั้งลูกทั้งเมีย แล้วก็พ่อแม่ของเขา ขอเพียงแค่ให้พระเอกเนี่ยมีเวลาให้กับครอบครัวก็เพียงพอแล้ว แต่พระเอกก็ไม่สนใจครับ เขาเนี่ยคิดแต่จะทำงานอย่างเดียว เพราะเขาเนี่ยคิดว่านี่คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยสบายขึ้น ส่วนชีวิตการทำงานของพระเอกเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพระเอกเนี่ยเป็นสถาปนิกฝีมือดี วันหนึ่งเนี่ยเมื่อพระเอกมาทำงานสายเขาก็เลยบอกนะครับว่าขอโทษทีครับที่ผมมาสาย พอดีมันมีไอ้โง่ที่ไหนไม่รู้ขับรถแลมโบกินี่สีแดงมาแย่งที่จอดรถผม ซึ่งรถคันนั้นเนี่ยก็เป็นรถของลูกค้านั่นเองครับ แต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยเป็นสถาปนิกมือทอง ที่ทำเงินให้กับบริษัทมหาศาล มันก็เลยทำให้เจ้านายของเขาเนี่ยยังให้โอกาสมอบงานให้เขาเสมอ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนบ้างานอย่างพระเอกเนี่ยไม่ปล่อยให้หลุดมืออย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันแข่งว่ายน้ำของเบนลูกชายของเขาก็ตาม แต่พระเอกเนี่ยก็ไปดูการแข่งของลูกนะครับ แต่ก็ไปดูแค่ให้มันจบๆไป แล้วเขาเนี่ยก็กลับมาทำงานต่อที่บ้าน ซึ่งลูกๆก็รู้นะครับว่าพระเอกเนี่ยอยากทำงานมากกว่ามาดูเขาแข่ง เรียกได้ว่าครูสอนว่ายน้ำเนี่ยยังใส่ใจลูกๆมากกว่าพ่ออย่างพระเอกด้วยซ้ำ พอพระเอกกลับมาที่บ้านเนี่ยเมียก็บอกนะครับว่าลูกๆเนี่ยอยากไปตั้งแคมป์กัน คุณลางานไปได้ไหม แต่พระเอกเนี่ยก็ขอเลื่อนออกไปก่อนครับ เพราะเขาเนี่ยต้องเร่งทำโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็บอกต่อนะครับว่าที่ผมเนี่ยต้องทำงานหัวหกก้นขวิดอยู่เนี่ยก็เพื่อให้คุณกับลูกๆนั่นแหละ วันหนึ่งเนี่ยที่ผมได้เป็นผู้บริหารเราจะได้สบายไง พอเขาพูดจบครับเขาก็เปิดทีวีดูงานต่อเลย แล้วด้วยความที่รีโมทเนี่ยมีหลายอันเขาก็เลยหยิบผิดครับ ไปหยิบรีโมทเฮลิคอปเตอร์บังคับมาชนหัวตัวเองเข้า พระเอกก็เลยโมโหมากครับ ก็เลยตะโกนขึ้นมานะครับว่าล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ขอให้ผมได้ดีบ้างได้ไหมล่ะ ที่บ้านโอดอนเนี่ยยังมีรีโมทอเนกประสงค์ได้ เราเนี่ยก็มีได้เหมือนกัน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ออกไปหาซื้อรีโมทอเนกประสงค์มาใช้บ้างครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ดึกมากแล้ว ห้างทุกห้างเนี่ยก็ปิดเกือบหมด แต่ก็ยังโชคดีครับที่ยังมีห้างหนึ่งเนี่ยเปิดอยู่ ซึ่งเวลานี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีพนักงานแล้วด้วย แถมเดินหาเองก็หาไม่เจอครับ พระเอกเนี่ยก็เหนื่อยกับชีวิตมากๆ ก็เลยทิ้งตัวลงนอนบนเตียงตรงนั้น ซึ่งในตอนนั้นเองครับมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้เห็นห้องแปลกๆเข้าห้องนึง เขาก็เลยลองเดินเข้าไปห้องนั้นครับ แล้วก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งครับที่กำลังประดิษฐ์อะไรบางอย่างอยู่ พระเอกก็ถามนะครับว่าขอโทษนะครับ ที่นี่มีรีโมทอเนกประสงค์ขายไหม แบบที่มันจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นอ่ะ ชายคนนั้นก็ตอบกลับมานะครับว่าอ๋อ มีอยู่ แต่จริงๆเนี่ยผมไม่อยากจะให้นะ แต่เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนดี ผมยอมให้ก็แล้วกัน ซึ่งชายท่าทางใจดีคนนี้นะครับเขาก็มีชื่อว่ามอร์ตี้ เขาเนี่ยได้พาพระเอกเข้าไปในห้องเก็บของนะครับแล้วก็หยิบรีโมทให้อันนึงแบบฟรีๆ ผมเนี่ยให้คุณฟรีเลยนะ เพราะผมเห็นว่าคุณเป็นคนดี แต่บอกก่อนเลยนะ ว่าผมเนี่ยไม่รับคืน ซึ่งพระเอกก็ไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับ ได้ของฟรีเนี่ยไม่มีอะไรจะเสีย ใครจะไม่เอาล่ะครับ แต่พอเขากลับมาทำงานที่บ้านต่อเนี่ยเขาก็ค้นพบนะครับว่ารีโมทอเนกประสงค์อันนี้ นอกจากจะเปิดทีวีได้แล้ว มันก็ยังสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงน้องหมาที่มารบกวนเขาได้ด้วย แถมยังเร่งเวลาให้มันทำกิจวัตรของมันได้เสร็จเร็วขึ้น แต่ในคืนนั้นเองเนี่ยพระเอกก็ยังไม่เชื่อครับ คิดว่าสมองของตัวเองเนี่ยยังเบลออยู่ รุ่งเช้ามาเนี่ยเขาก็อารมณ์เสียเลยครับ เจนินเพื่อนของเมียเนี่ยพยายามวางแผนชวนเมียของเขาไปฟิตเนสให้หนุ่มๆเนี่ยมาจีบ ให้พระเอกเนี่ยหึงเล่นๆ พระเอกก็เลยด่ายกใหญ่เลยครับว่าผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยไม่มีทางเจอคนรักจริงๆหรอก ซึ่งเธอเนี่ยก็เสียใจมากครับ แถมก่อนออกจากบ้านเนี่ยพระเอกก็ยังทำลายของเล่นของเคลวิน เด็กข้างบ้านที่เอามาอวดลูกของเขาอีกด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็ตรงไปหามอร์ตี้โดยตรงครับ เพราะเขาเนี่ยคิดว่ามอร์ตี้เนี่ยเป็นพวกจัดรายการเรียลิตี้โชว์มาแกล้งเขาหรือเปล่า แต่มอร์ตี้ก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่ได้แกล้ง และรีโมทอันนั้นก็สามารถควบคุมเวลาได้จริง ทั้งการเร่งเวลาไปข้างหน้า การหยุดเวลา หรือแม้กระทั่งย้อนเวลากลับ แต่ว่าการย้อนเวลากลับไปในอดีตนั้น ก็แค่สามารถย้อนไปดูได้เท่านั้นครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ซึ่งมีแค่นี้เนี่ยมันก็ทรงพลังมากพอแล้ว ก่อนจากกันเนี่ยมอร์ตี้ก็ได้เตือนพระเอกนะครับว่าจะใช้รีโมทให้ตัดสินใจให้ดี จะกดอะไรแต่ละครั้งเนี่ยให้ระวังด้วย แล้ววันต่อมาเนี่ยพระเอกก็ได้งานใหญ่จากหัวหน้าพอดีครับ ซึ่งถ้าพระเอกเนี่ยสามารถทำให้กลุ่มนักลงทุนญี่ปุ่นเซ็นสัญญาได้ เอมเมอร์เนี่ยก็จะให้พระเอกเป็นหุ้นส่วนของบริษัท ซึ่งพระเอกเขาก็ดีใจมากครับ เขาเนี่ยก็เลยแนะนำเจนินให้กับเอมเมอร์ให้ไปออกเดทกัน แต่พอเขากลับมาบ้านเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่ครอบครัวของเขาจะมีกินเลี้ยงกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาครับ ก็คือจะอยู่กันครบเลย ทั้งลูกทั้งเมียแล้วก็พ่อแม่ของพระเอกด้วย ซึ่งพระเอกก็ขี้เกียจกินเลี้ยงครับ ก็เลยกดปุ่ม fast forward กรอไปข้างหน้า ข้ามไปตอนที่งานเลี้ยงเนี่ยเลิกแล้ว เขาเนี่ยจะได้ทำงานต่อ แต่พอถึงเวลานี้ครับเมียเนี่ยก็ดันมาบ่นต่อนะครับว่าคุณจะทำแต่งานใช่ไหม คุณไม่สนใจลูกเลยใช่ไหม พระเอกก็ขี้เกียจฟังอีกครับ ก็เลยกด fast forward กรอไปข้างหน้าอีก กรอไปจนถึงตอนที่เมียเนี่ยบ่นเสร็จ พอเขาเดินไปดูเนี่ยก็เหมือนว่าเมียจะบ่นเสร็จไปได้สักพักแล้วนะครับ แต่เมียเนี่ยก็รักเขามากเช่นกัน เธอเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีที่ต้องมาทะเลาะกับพระเอก แต่พระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้อารมณ์เสียเลยครับ เพราะมันเนี่ยไม่ได้ฟังเลย ก็เลยมาขอโทษแล้วก็ปลอบใจเมียครับ แต่เมื่อเธออารมณ์ดีขึ้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเธอจะมีอารมณ์ครับ แล้วก็อยากจะโบ๊ะบ๊ะกับพระเอกต่อ แต่พระเอกเนี่ยก็อยากจะทำงานต่อนะครับ ก็เลยกดปุ่ม fast forward ให้ตัวเองเนี่ยโบ๊ะบ๊ะกับเมียให้เสร็จด้วยความเร็วสูง เพื่อที่จะได้ไปทำงานต่อ แต่มอร์ตี้เนี่ยก็ได้มาเตือนนะครับว่าการที่พระเอกกด fast forward ตัวเองไปในอนาคตเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเองที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยไม่มีสติ แต่พระเอกก็ไม่ได้ฟังมอร์ตี้สักเท่าไหร่ครับ พอเขาเริ่มป่วยเนี่ยเขาก็กด fast forward ไปตอนที่ตัวเองนั้นหายดีแล้วนะครับ ขี้เกียจอาบน้ำเนี่ยก็กดเร่งความเร็วให้ตัวเองอาบเสร็จเลย พอมาถึงเวลาที่เขาต้องเสนองานให้กับพวกนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับ เขาก็ใช้รีโมทอันนั้นกดแปลภาษาครับ เพื่อแอบฟังว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยชอบแบบไหน แล้วเขาเนี่ยก็เสนองานแบบนั้น ซึ่งมันก็ทำให้พวกนักลงทุนญี่ปุ่นเนี่ยประทับใจมาก แล้วก็ยอมเซ็นสัญญากับบริษัท ซึ่งก็แสดงว่าคำสัญญาที่เอมเมอร์ให้กับพระเอกให้เป็นหุ้นส่วนเนี่ยก็สำเร็จแล้วด้วย พระเอกเนี่ยก็ดีใจมากครับ ก็เลยซื้อจักรยานให้ลูก ซื้อกระเป๋าให้เมีย แถมยังย้อนกลับไปดูในอดีตด้วยนะครับว่า วันที่เขาเนี่ยจีบเมียวันแรก เมียพูดอะไรกับเขา ใส่เสื้อผ้าอะไร เปิดเพลงอะไรอยู่ แล้วเขาก็มาโม้กับเมียนะครับว่า ผมเนี่ยรักคุณมาก คุณชอบหาว่าผมทำแต่งาน ผมจำได้ทุกอย่างนะ วันแรกที่เราจีบกันเนี่ย วันนั้นเนี่ยเปิดเพลงอะไรบ้าง แล้วคุณเนี่ยใส่ชุดอะไร ผมเนี่ยจะรักคุณตลอดไปไม่มีวันจาง พอเมียได้ฟังแบบนั้นครับ เธอก็ดีใจมากครับ แต่พอรุ่งเช้าเนี่ยเอมเมอร์ก็บอกกับพระเอกนะครับว่า คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า คุณเนี่ยยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทผมนะ ถ้าคุณจะเป็นเนี่ยคุณต้องทำโครงการนี้ให้มันเสร็จซะก่อน ถึงจะได้เป็น รีบทำต่อเลยถ้าคุณอยากจะเป็น พระเอกเนี่ยก็โมโหมากครับ ก็เลยกดหยุดเวลา ทั้งตี ทั้งตบ แล้วก็ตบใส่หน้าเอมเมอร์เป็นชุด แล้วเขาเนี่ยก็เบื่อแล้วด้วย อยากจะกดข้าม fast forward ไปตอนที่ตัวเองเนี่ยเป็นหุ้นส่วน แต่มอร์ตี้เนี่ยก็เข้ามาเตือนนะครับว่าอย่ากด fast forward เพื่อหนีปัญหาเด็ดขาด นายทำแบบนั้นไม่ได้ พระเอกเนี่ยก็เลยตัดใจครับไม่กดก็ได้ พอเขากลับมาตั้งใจทำงานที่บ้านต่อเนี่ยลูกๆของเขาก็เห็นว่าเขาเนี่ยเครียดกับงานครับ ก็เลยอยากจะช่วยออกแบบโครงการเพื่อช่วยลดงานของพ่อ แต่ด้วยความที่เป็นเด็กเนี่ยก็ออกแบบโครงการบ้านพิซซ่า บ้านขนม ตามประสาเด็กๆครับ แต่พระเอกก็ได้บอกนะครับว่าบ้านที่ทำจากพิซซ่าน่ะเหรอ คิดโง่ๆ ซึ่งมันก็ทำให้ลูกของเขาที่อุตส่าห์ตั้งใจเนี่ยเสียใจมากครับ เมียเนี่ยก็เลยไปปลอบใจลูกๆนะครับว่าอย่าไปว่าพ่อเขาเลย ตอนนี้เนี่ยพ่อเขาเครียดอยู่ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกผิดเหมือนกันครับ ที่ตัวเองเนี่ยดุใส่ลูกแบบนั้น แล้วก็ไม่อยากจะมาทนอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้ว เขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจกด fast forward นะครับไปตอนที่ตัวเองเนี่ยเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ถึงแม้ว่ามอร์ตี้เนี่ยจะเคยห้ามเอาไว้ก็ตาม ซึ่งความสำเร็จของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เกิดขึ้นใน หนึ่ง เดือน สอง เดือนข้างหน้าครับ แต่กว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ผ่านไปเป็นปีเลย เท่ากับว่าการกดครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการข้ามเวลาที่ไกลที่สุดของเขาที่เคยทำ ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในด้านการงานครับ แต่ความสัมพันธ์ของเขากับเมียเนี่ยแย่ลงเอามากๆ ทะเลาะกันหนักมาก ถึงขั้นต้องไปปรึกษาจิตแพทย์กันเลย ซึ่งตอนที่เขากำลังจะเริ่มทะเลาะกันอีกครั้งเนี่ยรีโมทก็ได้ข้ามเวลานะครับไปตอนที่ทะเลาะกันเสร็จแล้วแบบ auto เลย โดยที่พระเอกเนี่ยไม่ได้กด มันเนี่ยกดไปเอง แล้วโผล่มาอีกทีนึงพระเอกก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วครับ เขาเนี่ยก็พบว่าตอนนี้ลูกๆของเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยสนใจเขาสักเท่าไหร่ แถมหมาของเขาตอนนี้มันก็ตายไปแล้วด้วย เขาเนี่ยก็รู้สึกผิดแล้วก็เสียใจมากครับ ที่บ้างานเนี่ยจนลืมคนรอบข้าง แล้วเขาก็บอกกับเมียนะครับว่า ผมขอโทษนะ ผมจะไม่บ้างานอีกแล้ว ผมรักคุณนะ ซึ่งเมียเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่พระเอกกรอข้ามมา พระเอกเนี่ยชอบทำแต่งานแล้วก็ด่าคนในครอบครัวตลอด แต่วันนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็พูดดีด้วย เธอเนี่ยก็เลยดีใจมากครับ และเมื่อทั้งคู่คืนดีกันแล้วเนี่ยพระเอกก็เริ่มลงมือโบ๊ะบ๊ะกับเมียต่อ แต่อยู่ดีๆเนี่ยรีโมทมันก็ดัน fast forward อีกแล้วครับ เมียเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าเอาอีกแล้วเหรอคุณ ถ้าจะเร็วขนาดนี้เนี่ยฉันนอนให้รถเมล์ชนยังมันกว่า แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมอร์ตี้ก็โผล่มาเตือนนะครับว่านี่ไงผมบอกคุณแล้ว เวลาคุณ fast forward ข้ามไปมากๆ รีโมทเนี่ยมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ เรื่องไหนเนี่ยที่คุณเคยข้ามมันก็จะข้ามให้เลย แก้ไม่ได้ด้วยนะ บอกไว้ก่อน พระเอกเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่างั้นผมไม่เอารีโมทแล้ว คืนคุณได้ไหม ซึ่งมอร์ตี้เนี่ยก็ไม่รับคืนครับ จะทำลายยังไงรีโมทมันก็ไม่ยอมเป็นอะไร รุ่งเช้าเนี่ยพระเอกก็พยายามที่จะไม่ทำเรื่องเดิมๆครับ เพื่อที่ว่ารีโมทเนี่ยจะไม่ fast forward อัตโนมัติ แต่พอไปถึงที่ทำงานเนี่ยเอมเมอร์ก็เสนองานใหญ่ให้กับพระเอกอีกครับ ซึ่งถ้าหากว่าครั้งนี้พระเอกทำสำเร็จเขาจะได้เลื่อนเป็น ซี อี โอ และคุมทุกอย่างแทนเขา พระเอกเนี่ยก็ดีใจมากครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานใหญ่แล้วก็หนักมาก แต่เขาเนี่ยก็เต็มใจ แต่มันเนี่ยก็ยังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลยครับ อยู่ดีๆเนี่ยรีโมทมันก็ fast forward ตัวเองอัตโนมัติอีกแล้ว พระเอกเนี่ยมันก็เซ็งมากครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะข้ามในตอนนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็พาพระเอกข้ามมาตอนที่เขาได้เป็น ซี อี โอ เลยครับ และการข้ามอัตโนมัติในครั้งนี้มันก็พามาไกลถึง สิบ ปีเลย ตอนนี้เนี่ยตัวเขาอ้วนมากครับ แถมลูกๆเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่เอาไหนเลย เบนลูกชายของเขาเนี่ยก็อ้วนเหมือนกัน ซาแมนธาลูกสาวเนี่ยก็แต่งตัวโป๊เพื่อจะไปหาหนุ่มนอกบ้าน บ้านต้นไม้ที่เขาสัญญาว่าจะทำกับลูกๆให้เสร็จ สิบ ปีผ่านมาแล้วก็ยังไม่เสร็จ และที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเขาและเมียได้เลิกกันเรียบร้อยแล้วครับ และเมียเนี่ยก็ได้ไปมีผัวใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นครูสอนว่ายน้ำของเบนนั่นเอง พระเอกเนี่ยก็โมโหมากครับที่เมียไปมีผัวใหม่ ไหนคุณบอกว่าจะรักกันตลอดไปไง หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็เริ่มทะเลาะกันครับ แล้วรีโมทเนี่ยก็เริ่ม fast forward ไปข้างหน้าต่อ ข้ามไปตอนที่พวกเขาเนี่ยทะเลาะกันเสร็จอีกแล้ว แต่ก็ไม่ได้คืนดีกันนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยก็ยังเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น ส่วนตอนนี้เนี่ยพระเอกของเราก็ได้ผอมแล้วนะครับ แต่ผอมเพราะว่าไปทำศัลยกรรมมา ตอนนี้เนี่ยหน้าที่การงานของพระเอกก็รุ่งโรจน์สุดๆไปเลยครับ เป็นไปอย่างที่เขาฝัน และในตอนนี้เนี่ยลูกชายของเขาก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ แล้วก็กลับมาผอมแล้วด้วย เพราะว่าผัวใหม่ของเมียเนี่ยพาเขาออกกำลังกายทุกวัน ถึงแม้ว่าการข้ามเวลามาจะมีแต่เรื่องแย่ๆ แต่เขาก็ยังดีใจนะครับที่เขาได้เห็นลูกๆของเขานั้นได้ดี พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าพ่อเนี่ยอยากจะรวมตัวครอบครัวของเราอีกสักครั้งหนึ่งมากินเลี้ยงกัน พาปู่ พาย่าแล้วก็น้องสาวมากินด้วยกัน มากันให้ครบเลยนะ แต่เบนเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าพ่อผมรู้นะว่าพ่อทำใจไม่ได้ แต่ว่าปู่เนี่ยเขาไปดีแล้ว ใช่แล้วครับ ตอนนี้พ่อของพระเอกเนี่ยได้ตายไปแล้ว พระเอกเนี่ยก็เสียใจมากครับ แล้วก็อยากจะย้อนไปดูว่าตอนที่พ่อเขาตายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แต่มอร์ตี้ก็บอกนะครับว่าย้อนไปไม่ได้ เพราะว่าคืนสุดท้ายของพ่อเขาเนี่ยพระเอกไม่ได้อยู่กับพ่อ แต่ก็ยังสามารถย้อนไปดูตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งสุดท้ายได้ครับ แต่ในวันนั้นเองเนี่ยพ่อของเขาก็พยายามชวนพระเอกไปกินข้าว ไมเคิล แกไปกินข้าวกับพวกเรานะ ฉันเนี่ยจะสอนเคล็ดลับมายากลที่แกอยากรู้ตั้งแต่เด็กให้ สนใจหรือเปล่า แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่สนใจครับ ผมไม่สนใจหรอก มายากลโง่ๆอะไรของพ่อน่ะ พ่อออกไปก่อนได้ไหม ผมจะทำงาน และนั่นก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เขาได้พูดกับพ่อครับ ส่วนประโยคสุดท้ายที่พ่อของเขาได้พูดกับพระเอกนะครับก็คือ โอเค งั้นพ่อขอโทษที่มารบกวน พ่อรักลูกนะ แล้วเขาเนี่ยก็เสียใจมากครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็รู้สึกผิด และเขาเนี่ยก็ได้แต่ย้อนเวลากลับไปตอนที่พ่อบอกรักเขา และเขาก็มารู้ความจริงนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมอร์ตี้ก็คือเทพแห่งความตายที่มาพรากชีวิตพ่อของเขาไป เขาเนี่ยก็เลยโมโหมากครับ แต่รีโมทเนี่ยมันก็ดัน fast forward ไปอีก และมันก็ได้ข้ามมาในงานวันแต่งของลูกชายของเขา ตอนนี้เนี่ยลูกชายของเขาก็ได้แต่งงานแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของเขาและเมียเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ซึ่งเมียเนี่ยก็อยากจะเต้นรำกับพระเอกนะครับเพื่อฉลองงานแต่งงานของลูก โดยที่เธอเนี่ยไม่ได้คิดอะไรกับพระเอกแล้ว แค่เต้นกันแบบเพื่อนกันเฉยๆ และเมื่อพระเอกเนี่ยเห็นว่าทั้งเมียแล้วก็ลูกเนี่ยรักผัวใหม่มากๆ มันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกน้อยใจครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยเขาก็หน้ามืดเป็นลมล้มไป ซึ่งก็มารู้ในภายหลังนะครับว่าเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตก ซึ่งอาการป่วยครั้งนี้ของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถ fast forward ไปตอนที่เขาหายได้แล้ว เพราะว่ามันเนี่ยเป็นการป่วยครั้งสุดท้ายของเขา มอร์ตี้เนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก่อนที่คุณจะมีรีโมทชีวิตของคุณเนี่ยมันก็ได้เข้าสู่โหมด fast forward มาตั้งนานแล้ว เวลาที่ลูกๆพูดคุยกับคุณเนี่ยเวลาที่เมียบ่นคุณ เวลาที่พ่อแม่คุณพยายามจะคุยกับคุณ คุณเนี่ยก็ไม่สนใจ และก็ปล่อยให้มันข้ามๆไป และถึงแม้ว่าพระเอกจะไม่ได้ดีกับครอบครัวขนาดไหนนะครับ ลูกสาวจะแต่งตัวโป๊ยังไง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็เป็นเด็กดี และก็ไม่ทิ้งครอบครัว เธอเนี่ยเป็นห่วงพระเอกมาก และก่อนที่ครอบครัวของเขากำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านเนี่ยลูกชายของเขาก็ได้บอกนะครับว่า พ่อเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องบริษัทนะ ผมเนี่ยจะไม่ไปฮันนีมูนกับเมียแล้ว ผมจะทำงานของบริษัทให้เสร็จก่อน ผมไปก่อนนะพ่อ เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นครับ เขาก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายเนี่ยรีบไปบอกลูก ถึงแม้ว่ามอร์ตี้เนี่ยจะบอกนะครับว่า ถ้าคุณลุกไปคุณตายนะ คุณไม่จำเป็นต้องตายตอนนี้ ชะตาคุณเนี่ยยังไม่ถึง แต่พระเอกก็ไม่สนใจครับ รีบไปหาลูกของเขา แล้วก็บอกกับเบนนะครับว่าเบนไปงานฮันนีมูนเถอะ ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด แกต้องจำเอาไว้ พวกลูกๆทุกคนเนี่ยต้องรักกันนะ และในตอนนี้ครับก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะยอมรับในตัวของผัวใหม่ได้แล้วด้วย แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ยเขาก็ได้เอากระดาษที่จีบเมียวันแรกมาให้เธอดูครับ ผมจะรักคุณตลอดไปไม่มีวันจืดจาง แล้วพระเอกก็ได้สิ้นลมหายใจ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยพระเอกยังไม่ได้ตายนะครับ เรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ความฝันของเขาเท่านั้น เขาได้เผลอหลับไปบนเตียงนอนตอนที่แวะเข้าไปในห้างเพื่อหาซื้อรีโมท เมื่อตั้งสติได้เนี่ยเขาก็รีบตรงไปหาพ่อก่อนเลยครับ ซึ่งพ่อของเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ปกติ พระเอกเนี่ยก็ดีใจมากครับ ก็เลยพูดออกมานะครับว่า พ่อพ่ออาทิตย์นี้เนี่ยผมจะเลี้ยงข้าวพ่อนะ แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหม พ่อบอกมาเหอะว่าเคล็ดลับมายากลของพ่อเนี่ยมันคืออะไร ผมเนี่ยอยากรู้มากเลย ซึ่งพ่อของเขาก็ตกใจครับ แล้วก็บอกว่าเออเออเออฉันบอกแกก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็รีบกลับมาที่บ้านต่อครับ และเขาเนี่ยก็ดีใจมากที่มาเจอลูกๆกับเมียอีกครั้งหนึ่ง แล้วพระเอกก็ได้สัญญากับทุกคนนะครับว่า ต่อจากนี้ไปเขาจะแยกแยะเวลาทำงานกับเวลาครอบครัว แล้วเขาเนี่ยจะไม่บ้างานอีกต่อไปแล้ว ซึ่งเมียเขาก็ดีใจมากครับที่พระเอกเนี่ยยอมสละเวลาให้กับเธอและก็ลูกๆ แล้วพระเอกก็ได้เหลือบไปมองเห็นรีโมทที่วางอยู่บนโต๊ะครับ ที่ใครบางคนเนี่ยส่งมาให้เป็นของขวัญ เขาเนี่ยก็ได้หยิบการ์ดขึ้นมาอ่านนะครับ ซึ่งข้อความเนี่ยก็เขียนเอาไว้นะครับว่า คนดีเนี่ยควรได้อะไรดีๆ ผมรู้ว่าคราวนี้คุณจะทำสิ่งที่ถูกต้อง รักจากมอร์ตี้ ปอลอ หุ่นเมียคุณเนี่ยเสด็จไปเลย ผมเนี่ยยังคลั่งไคล้ไม่หาย หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้หยิบรีโมทขึ้นมาครับ แล้วก็โยนมันทิ้งลงไปในถังขยะ แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้